สวัสดีค่ะ มิตรรักบอนสีทุกท่าน วันนี้ก็พบกับบ้านบอนสี FERN'S FARM อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีในตู้ค่ะ มาอัปเดตน้องๆกันนะคะว่าโตแค่ไหนแล้ว สำหรับต้นที่เห็นอยู่นี่ก็คือธาตุบางแก้วนะคะ น้องสวยมากๆ ดูสิคะน้องกัดสี น้องโตมากแล้วกำลังรอจะผ่าหัวน้องนะคะ ภายในเดือนนี้ต้องทำจำนวนบอนสีแล้ว เดี๋ยวจะหนาว นี่รอให้น้องเปิดใบนี้สุดก่อน ก็จะเอาน้องมาผ่าหัวนะคะ ธาตุบางแก้วสุดสวยของเรา ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะคะ ก็ติดตามบ้านบอนสี FERN'S FARM ได้ เมื่อไหร่มีจำนวนก็จะมาแบ่งปันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ธาตุบางแก้วต้นนี้นะคะ ดูใบใหม่ล่าสุดของน้อง สวยสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนองค์หญิงทอฝันของเราก็มาแล้วหนึ่งหน่อนะคะ น้องมีหน่อแล้วดีใจจังเลย ก็ไว้ให้น้องกลางใบหน่อของต้นต้นหน่อที่ขึ้นมาใหม่ก่อน แล้วก็จะทำจำนวนนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ สุดสวยอีกต้นหนึ่งของเราดูใบล่าสุดของน้องค่ะ มีความ มีความป้ายชมพูป้ายขาวเนาะ นี่ค่ะ ส่วนชายชนก็ ชายชนสุดสวยต้นนี้ของเรา ใบก่อนที่น้องจะ ก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งใบ ดูใบนี้นะคะ ไม่มีความสีเขียวเหลือเลย แต่นี่คือใบล่าสุด น้องชักใบสั้น ไม่แน่ใจว่าน้องจะออกดอกหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าน้องให้หน่อมาแล้ว นี่คือต้นหน่อนะคะ ดูดูค่ะ นี่คือใบหน่อเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชายชนนะคะ ส่วนตรงนี้ ขยับกระบะนิดนึง เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าน้องชายชนจะใบใหญ่แล้วบังแสงเขาเนาะ หมุนนิดนึง นี่คือพรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานก็เริ่มโตแล้วก็สวยมากๆอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นบอนที่บ้านบอนสี FERN'S FARM โปรดอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน น้องคือพรหมพิมานค่ะ ส่วนต้นนี้ที่เห็นอยู่เล็กๆนี่คือหน่อ คือไม้หน่อของ ของไก่นะคะ น้องชื่อไก่ เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน น้องชื่อไก่มเหสวนนะคะ อ๋อ น้องชื่อไก่มเหสวน ต้นใหญ่สวยมากค่ะ อันนี้เป็นเป็นไม้หน่อ ส่วน ต้นนี้ มีชายชนแล้ว มีพรหมพิมานแล้วก็ต้องมี อักษรสวรรค์นะคะ ดูค่ะ ดูความสวยของน้องแดดส่อง นี่ค่ะ อักษรสวรรค์ก็เป็นไม้ต้นหนึ่งที่สวยงาม นี่ค่ะ วันนี้พาชมบอนตู้นี้นะคะ ส่วนริมนั้นคือ สีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์ก็มีหน่อแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสีบุรีรัมย์ก็ทักมาได้ค่ะ ไม้หน่อราคาแบ่งปันเบาๆเลย นี่นะคะ ธาตุบางแก้วสุดสวยสวยมากๆเลย เป็นบอนที่บ้านบอนสี FERN'S FARM อยากได้มากๆในปีที่แล้วนะคะในปีหกสี่แต่น้องราคาแรงมาก แต่ปีนี้ก็นี่แหละค่ะ พอเริ่มต้นปีมาราคาน้อง เบาลงก็รีบจัดเลยนะคะ สวยงามค่ะ เอฟมาตั้งแต่น้องมีสองใบเลยนะคะ นี่เลยเป็นความภูมิใจค่ะ เราซื้อบอนเล็กๆมาเลี้ยงแล้วก็เขาก็โต โตแล้วก็สวยงามไม่ผิดหวังเลย ส่วนต้นนี้ น้องนางฟ้าค่ะ ก็คือพรหมพิมานต้นแรกที่เอฟมาแต่น้อง น้องไม่ น้องไม่ป้ายอะนะคะ กลายเป็นนางฟ้าไป ส่วนต้นนี้ ต้นนี้คือมหาเศรษฐีใบใหม่กำลัง ดูสิคะใบใหม่ นี่คือมหาเศรษฐี และนี่ก็คือลูกไม้ ลูกไม้ที่รอทำจำนวนแล้วก็บ้านบอนสี FERN'S FARM จะ เอาไปจดทะเบียนชื่อนะคะ ลูกไม้ต้นนี้เป็นลูกไม้ที่รับมาจาก เอ่อส่วน เป็นลูกไม้ของสวนลุงศักดิ์ไม้สวยที่ปทุมนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆ นี่ก็คือ ไม้หน่อของสีบุรีรัมย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาค่ะ สองต้นนี้เป็นไม้จอมแล้วพริกกับเกลือแล้วก็ไก่ทองประเสริฐ ในตู้นี้ก็จะมี นพเก้าอีกต้นหนึ่งนะคะ น้องน่าจะไม่ได้แสงค่ะ ก็เลยดูยืดๆหน่อย ตู้นี้มันก็จะมีปัญหา แสงแดดอยู่บ้าง อย่างธาตุบางแก้วเนี่ย อยู่ตรงนั้นน้องได้แสง แต่พอมาตรงนี้แสงก็จะน้อยลง อยู่ที่ความหนาของสแลนนะคะ ก็เลยยังยังแบบไม่มีเวลารื้อสแลนเปลี่ยนนะคะ นี่วันนี้ได้มีเวลามาทำมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆชมบอนสีด้วยกันก็ หลังจาก ที่บ้านบอนสี FERN'S FARM ติดงานบุญกฐินนะคะ บุญกฐิน ที่บ้านเพิ่งเสร็จไปนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามนะคะ เมื่อไหร่มีจำนวนก็จะได้แบ่งปันน้องสวยมากๆ ธาตุบางแก้ว สุดสวยต้นนี้นะคะ เราทำจำนวนน้องอยู่ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ